สวัสดีจ้า เราอยู่กันที่ Platinum Autoplex Premium Used Car ย่านตลิ่งชัน ศูนย์เราตั้งอยู่ที่ตลิ่งชัน มีรถ Premium Used Car หลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz หรือจะเป็น ไอ เอ็กซ์ ไฟฟ้าของเราก็มี เราเข้ามากันที่ด้านในโชว์รูม ก็จะมีรถโชว์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สี่ X-Drive สองศูนย์ ดี M Sport หรือ เอ็กซ์ วัน ราคาไม่ถึงล้าน พี่ใหญ่ เอ็กซ์ ห้า X-Drive สามสิบ ดี X-Line Warranty บี เอส ไอ เหลือกันอีกยาวๆ เอ็กซ์ วัน สีดำคันนี้ ราคาค่าตัวน้องไม่ถึงล้าน บี เอ็ม ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ไอ Coupe M Sport สีดำและสีขาวคันนี้ราคาเพียงล้านนิดๆเท่านั้น มีให้เลือกมากมายหลายคัน ที่นั่งรับรองลูกค้ามีเยอะแยะมากมาย อยากนั่งมุมไหนมุมจิบกาแฟก็ได้ และนี่คือสต็อกของเรา รถในสต็อกเราสภาพนางฟ้าใหม่กริบทุกคันดูแลศูนย์ เช็คสภาพศูนย์ ไม่มีสึกหรอ ไม่มีทำสี ไม่มีเปลี่ยนอะไหล่ของเรา บี เอส ไอ และ Warranty เหลือเยอะๆ คุ้มมากที่สุด อยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมสามารถทักสอบถามได้เลยค่ะ